กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว <laughs> ตรงไหน ปัญหารถติดเนี่ยนะไม่เคยจะแก้ได้ ผู้คนไม่มีโอกาสทำมาหากิน แล้วดู พวกข้าราชการที่ไม่ซื่อตรง แล้วไหนจะทางเท้า ที่ทำไม่เรียบร้อย
ส่วนคนที่เทรดคริปโตก็ต้องมาเจอภาษีหนักๆ เพื่ออะไรอ่ะทำไมไม่ทำกรุงเทพให้เป็นเมือง crypto friendly city
ทำไมคราฟต์เบียร์มันขายไม่ได้อะคราฟต์เบียร์แม่งผิดกฎหมายไงโฆษณาก็ไม่ได้กรุงเทพอะแม่งควรทำให้คราฟต์เบียร์ถูกกฎหมายได้แล้วป่ะก็แม่งเอื้อประโยชน์แก่สามเจ้ายักษ์ใหญ่เท่านั้นไง แล้วคนตัวเล็กๆอะ มันจะไปมีที่อื่นได้ยังไง
พวกผู้ใหญ่อะช่วยบอกพวกผมว่าติดเกม แต่รู้ไหมการ cast เกมหรือ e-sport อะสามารถทำเงินได้หลักล้าน
นะเราเป็นเกมยิงปืนนะที่คุ้นเคยกันนะครับผม
ไหนจะเรื่อง online marketing กับ NFT อีก โรงเรียนอะควรพัฒนาหลักสูตรที่เด็กๆอย่างพวกผมสนใจเข้าไปได้แล้ว
คุณยายอยู่กรุงเทพมานานยังคะ
คุณยายอยู่กรุงเทพมาประมาณ 50 ปีแล้วค่ะ คุณยายอยากให้ PM 2.5 มันหายไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ อยากมีสุขภาพที่ดีด้วย อยากได้สวน อยากได้ต้นไม้เขียวๆ อยากได้ที่ออกกำลังกายให้มันกระจายไปทั่วกรุงเทพค่ะ ไอเรามันก็ตัวเล็กๆอะทำอะไรไม่มีปากไม่มีเสียง ถ้ามีปากมีเสียงขึ้นมานะ จะตะโกนให้ลั่นเลย
ตะโกนว่าอะไรคะคุณยาย
ตะโกนว่ากูไม่ไหวแล้วโว้ย
มันถึงเวลาแล้วครับ ที่จะคืนอำนาจและให้พลังกับคนตัวเล็กทุกคน ผมจะสร้างแพลตฟอร์มที่ให้ประชาชนตัวเล็กๆ สามารถเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร โดยผ่านระบบบล็อกเชนเพื่อไม่ให้มีการแทรกแซง ผมจะทำให้กรุงเทพง่ายที่สุดสำหรับนักลงทุน เราจะต้องเป็น Digital Asset Hub เพื่อให้ชาวต่างชาติทั่วโลกมา work from Bangkok เพราะถ้าเขาอยู่นานขึ้น คนกรุงเทพก็จะรวยขึ้น มีศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เพื่อพัฒนาบุคลากรให้เทียบเท่ากับประเทศอื่น ผมจะให้โอกาสกับพี่ ด้วยการพักใช้กฎหมายที่ขัดขวางการทำมาหากิน รวมถึงการโฆษณาในโซเชียล เพื่อปลดล็อกกรุงเทพให้เป็น legal sandbox โรงเรียนที่ดีที่สุดคือโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้าน เพราะทุกโรงเรียนจะต้องมีมาตรฐานเดียวกัน พี่จะทำให้ทุกโรงเรียนมีหลักสูตรที่น้องๆสามารถนำไปใช้งานได้จริง อยากทำอาชีพอะไรต้องได้เรียนในสิ่งนั้น
Yes!
ผมจะเพิ่มพื้นที่ออกกำลังกาย เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อให้ทุกคนมาใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ผมเชื่อในพลังของคนตัวเล็ก ถ้าคนตัวเล็กเข้มแข็ง เมืองก็จะแข็งแรง ผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ